สวัสดีครับ มีพี่คนหนึ่งถามมาว่ายาง ยอดดำเป็นยังไงบ้างไหลดีหรือเปล่า ก็นี่ไม่ได้กรีดมา10 กว่าวันแล้วนะครับ ก็มาดูกันนะครับ พอดีแม่ยายเสียนะครับ ก็เลย หยุดไปหลายวันเลย นี่ครับ10 วันได้ อันนี้มีดแรก เห็นไหมจังขะ แข็งแห้งคากระโปะเลยนะครับ การไหลครับก็ยังโอเคอยู่นะครับ ยังไหลปกติอยู่ เดี๋ยว ดูตอนเช้าอีกทีหนึ่งว่า เป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็น251แถวนี้มี ยอดดำปนมา 2-3 ต้นครับ ก็เลยจะถ่ายให้ดู อันนี้ ต้นนี้ครับ ยอดดำ นี่มีดแรก ดูฟองหมดเลย แห้ง โอเคดู มาดูกันไหลของมันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ การไหลของมัน โอเคครับเดี๋ยวค่อยดูตอนเช้าอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงครับ มี2 ต้นแถวนี้2 ต้น3 ต้นครับ ดึก มัน จำต้นไม่ค่อยได้นะครับ โอเคเดี๋ยวดูเช้าอีกทีหนึ่งครับ สวัสดีครับมาดูหลังจากกรีดนะครับการดำนะครับ เห็นพี่ๆก็บอกว่า ช่วงนี้การดำลดครับก็เลย เมื่อคืนก็กรีดก็ไหล หยดดีอยู่นะครับแต่ว่ามาดูตอนเช้า วันนี้มาหยอดกรด มี3 ต้นนะครับผมไปเช็คมาแล้วแถวนี้ ไม่ได้กรีดไป10 วันนะครับ นี่ครับ ยางไม่ได้กรีดไป10 วัน เดี๋ยวดู ความเข้มของน้ำยาง มันเป็นไง ดูครับ ก็โออยู่นะครับ เนื้อยางยังแน่นอยู่ยังสู้มืออยู่นะเวลาคนไปนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูแต่ก้านดำนะครับมันมีอยู่3ต้น แถวนี้251มันไหลดีอยู่แล้ว ไหลเป็นที่น่าพอใจทุกต้นเลย นี่ครับ นี่ครับก้านดำ ดู ดำดำ พอมันแห้งไปมันดำเลย โอ้ลืมจิ้มให้ดูนะ สักครู่นะ นี่ครับโอเค สภาพต้นก็ ปานกลางครับยางกรีด5 ปีนะครับ กับอีกต้นหนึ่งนะครับ อยู่ใกล้หน่อยตัวนี้ อันนี้251โมติดงานศพแม่ยายก็เลยไม่ได้มากรีดต่อเนื่องนะครับก็ ปุ๋ยเปยอะไรก็ไม่ได้ฉีดไม่อะไรครับ นี่ครับ ลักษณะของการดำใบมันจะใหญ่เข้มเป็นมันวาวนะครับ ซึ่งจะต้านทานโรคได้ดีนะครับ โรคทางใบนะครับ เดี๋ยวหาไม้มาจิ้มนะครับ นี่ครับ โอเคครับ ก็ยัง ถือว่าโออยู่นะครับ ไอ้การดำไม่เท่าไหร่นะ251ช่วงนี้หลาย แถบนี้ครับไม่ใช่หลายป่าทุกป่าเลยครับจะไม่ค่อยออกกันนะครับ แต่ของผมนี่ โอเคเลยพอใจนะครับ ผมก็กระตุ้นเตือน ทุกคนเสมอนะครับ เรื่องการ ฉีดพ่นปุ๋ยนะครับ ก็คือทำให้มันสม่ำเสมอนะครับ โอเคนี่นะครับ ความเข้มความข้นของ เนื้อยางครับ ก็คือ มันจะ หนืดมือครับเวลาเราคนจะรู้สึกได้เลยนะครับ ก็ เล่าสู่กันฟังนะครับ พยายาม ฉีดพ่นนะครับ ใช้ปุ๋ยของใครยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ บำรุงมันครับ นี่251ใบตัวนี้ครับ ร่วงดู ถ้ามาเห็นกับตานี่ มันจะเป็นสีเหลืองทองไปทั้งป่าเลยนะครับ ใบที่มันร่วงนะครับ ก็ อย่างกับหิมะหล่นนะครับโดนลมตอนนี้ ก็สิ้นเดือนนี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับ ก็เตรียมตัว บำรุงฟื้นฟูต่อไปนะครับ ก็ ถ้าจะ ลากยาวต่อก็ วันเว้นวันแล้วก็อัดปุ๋ยอัดอะไรเต็มที่นะครับ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพ่นหยดกรดต่อนะครับ ขอบคุณมากครับ